สวัสดีค่ะ พบกับปุ้มนาคาค้าที่ดินอีกนะคะ วันนี้มีที่ดินมานำเสนอค่ะ ซึ่งก็เช่นเคยที่ดินหลุดขายฝากอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็สิบเจ็ดไร่ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สิบเจ็ดไร่ถนนที่เรามองเห็นนี้นะคะ ห่างจากถนนลาดยางเข้ามาห้าร้อยเมตร อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์ค่ะ สิบเจ็ดไร่ก็เป็นที่ไร่นะคะ เป็นที่ไร่ด้านหลังก็ติดคลองน้ำ ก็คือด้านบนก็จะสูงแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่ต่ำหน่อย ทำโคกหนองนาก็ดีค่ะ แปลงนี้ ที่ดินที่เรานำมาเสนอส่วนมากก็จะเป็นที่ดินหลุดขายฝากนะคะ แปลงนี้เอาไปเลยค่ะ เท่าราคาประเมินนะคะ ราคาประเมินหนึ่งไร่ก็แปดหมื่นบาท ตอนนี้เราขายเท่าราคาประเมินเลยค่ะ ขายไร่ละแปดหมื่นบาท มีสิบเจ็ดไร่ ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ค่ะ ออกจากหน้าแปลงไปถึงถนนลาดยาง ทางดีมากค่ะ ห้าร้อยเมตรก็ถึงถนนลาดยาง แล้วก็อีกสองกิโลกว่าๆ ประมาณไม่เกินสามกิโลค่ะ ก็จะถึงตลาดเขาทอง ซึ่งซึ่งจะมีเซเว่นมีทุกอย่างค่ะ ตลาดใหญ่หมู่บ้านเขาทองเป็นตลาดใหญ่ มีเซเว่นมีอะไรหลายอย่างค่ะ ไม่ไกลจากชุมชนมาก นี่นะคะ อ่า เดิมทีก็จะทำข้าวโพดไว้ค่ะ ทำข้าวโพดทำข้าวฟ่างไว้ สิบเจ็ดไร่นะคะ ย้ำค่ะ เป็นที่ดินหลุดขายฝากค่ะ หรือถ้าใครมีงานต้องการรู้จักใครต้องการใช้เงินก็แนะนำได้ค่ะ นำเงินไปหมุนเวียน แต่แปลงนี้ทางเจ้าของไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือแปลงนี้หลุดมาได้สองปีแล้ว คือทางเจ้าของคุยกันรู้เรื่องค่ะ หลุดมาได้สองปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะนำทรัพย์ออกมา เท่าราคาประเมินนะคะ ย้ำว่าขายเท่าราคาประเมินค่ะนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นมันสำปะหลังซึ่งดีมากค่ะ แถวนี้จะเป็นที่ไร่ดินดีค่ะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะทำมันสำปะหลัง ดินดีค่ะ แถวนี้ ไม่แพงนะคะ ไร่ละแปดหมื่นบาท สิบเจ็ดไร่ ตอนนี้เราเริ่มจะนำทรัพย์ออกมาขายเยอะนะคะ เพราะว่าทางเรารับซื้อฝากที่ดินทั่วภาคกลางค่ะ รับซื้อฝากที่ดินทั่วภาคกลาง ถ้าทรัพย์หลุดก็จะเอาออกมาขาย ซึ่งเราก็จะขายต่ำกว่าราคาท้องตลาดค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกแปลงที่เรานำออกมาขายนี่คือ เราคุยกับเจ้าของเดิมรู้เรื่องแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวมีปัญหา ซึ่งแปลงนี้ก็หลุดมาได้สองปีกว่าละ ไม่มีปัญหานะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ได้นะคะ เพราะว่าทางเราจะมีที่ดินออกมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็คือเริ่มจะทำตลาดทาง ทาง YouTube อะค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะทำตลาดทางเฟซเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะทำตลาดทาง YouTube ก็ เพิ่งจะเริ่มทำก็ฝากกดติดตามช่องไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีที่ดินออกมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ที่หลุดเยอะค่ะ ซึ่งจะขายไม่แพง เนี่ยค่ะ ทางเข้ามา เข้าออกสะดวกมากค่ะ ด้านหน้าเป็นทางสาธารณประโยชน์ ย้ำนะคะว่าขายเท่าราคาประเมิน ขายไร่ละ แปดหมื่น บาทค่ะ ก็รีบสั่งซื้อสั่งจองได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ และถ้าสนใจก็โทรมาได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หก เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สี่ ชื่อคุณปุ้มนะคะ จ้ะ สนใจทักมาได้นะคะ ที่สวยค่ะ ที่สำคัญไม่แพง ใกล้ตลาดใกล้ชุมชน ออกจากตรงนี้ไปเซเว่นไปตลาดในชุมชนตลาดใหญ่ก็คือสามกิโล แยกจากถนนลาดยางเข้ามา ห้าร้อยเมตรค่ะ เพียงแต่ว่าไฟฟ้ายังไม่ถึงนะคะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่า ราคานี้จะยังไม่มีไฟฟ้าค่ะ อีกไม่กี่ปีก็คงมาถึงแล้วค่ะ เพราะว่า ไฟฟ้าจะมาถึงด้านหน้าถนนแล้วไม่ไกล อันนี้คือวิวฝั่งตรงข้ามนะคะนี่ค่ะ ซึ่งเขาทำมันสำปะหลัง ซึ่งผลผลิตเขาดีมากเลยค่ะ ดินดีค่ะ ดินดี เข้าไปข้างในก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่า เขาจะทำเป็นเรือนเพาะชำเพาะต้นไม้ขาย แต่เขาใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ด้านใน เข้าไปตรงนี้ค่ะไม่ไกล จะมีเพื่อนบ้านอยู่ เขาใช้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ